สวัสดีครับผมเคนจาก channel Ken Bluesman นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทตรงข้ามกับตลาดควายนะฮะ เป็นตลาดที่มีของมือสองนะแล้วก็พวกของราคาถูกนะ แล้วก็ยังมีพวกของแต่งบ้านนะฮะที่เป็นของเก่าอะไรเงี้ยในตลาดเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตลาดควายนะหลังจากโควิดรอบสองเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมจีล็อกเลยว่ามีอะไรขายบ้างเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ โอเคครับผมถ้าอยากชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปของช่องเรานะ Ken Bluesman นะครับผม ถ้าอยากชมแล้วไปรับชมกันเลยครับ รอแป๊บนึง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 ใจเย็นรถมอเตอร์ไซค์รถนั่นมา บรรยากาศก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะ มันก็จะมี เอ่อ รถเยอะเลยนะฮะธรรมดานะฮะ มาฮะ <laughs> โหดปะล่ะ
โอ้เนี่ยเอาไปขายหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> มีรองเท้าขายหกคู่ร้อยนะเว้ย นี่ฮะเข้ามาถึงก็เจอของถูกเลยนะหกคู่ร้อย อ่ามีแมสด้วยบ็อกเซอร์ก็มีขาย หลบหน่อยหลบมาหลบมาหลบมา เอาเดี๋ยวเราหน่อยเดินจากข้างในเนาะ ได้จะไม่ได้แข็งแรงจ้าปะ โซนนะครับ เขาเดินถ่ายริมดีเทียทีซอยเลยไงเธอ ให้เชอุ้มไหม เออมา มาป้ามามาป้าจะมามา
เออมันยืนแล้วมันเจ็บอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แกยังอยู่เปล่า
นั่นนี่ฮะมีคนนี่คนละครึ่งนะคนละครึ่ง ก็ มันก็เป็นตลาดมือสองอะเนาะของขายที่มันนะมีทั้งเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าตัวยี่สิบบาทเองแล้วก็มี เห็นไหมมีเกงยีนเห็นไหมมีเกงยีนมีอะไรเรื่อยเยอะมากมายของเขิงเต็มเต็มผมพามาดูนี่มาดูนี่ เดี๋ยวเขาจะพามาดูของแต่งบ้านมาตามมา เฮ้ยมีกล้องลูมิกด้วยนะเฮ้ยมีกล้องลูมิกด้วยเธอกล้องลูมิกตรงนั้นนะ นี่ฮะ อ่ะตรงไหนดีตรงไหนอีกถ่ายไหนอีก
นะอลังการสีสี ไม่ใช่แค่นั้น นี่ นะมีถาดรองอีก
ก็บรรยากาศก็มันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เนาะเมื่อก่อนมันจะคึกคักเลยเนาะ อันนี้ก็เลยจะเงียบๆหน่อยนะ มีพวกอุปกรณ์รถยนต์ด้วยนะฮะพวกในท้ายรถยนต์นะ กระป๋องกระเป๋ากางเกงยีนเสื้อผ้ามือสองนะครับ มีลำโพงนะ เอ บี อาร์ นี่ของแต่งบ้านเห็นของแต่งบ้านไหมของแต่งบ้านอ่ะป้ายถาด
ได้ที่จ้าเปิดได้เลยตามสบายเลย
โซนนี้ก็มีพวกกรอบพระนะฮะพวกกรอบพระ นะ น้ำไหมเธอน้ำไหม แล้วก็มีโซนเป็นโซนพวกรองเท้ามือสองตรงนู้นนะฮะรองเท้ามือสอง ตามมาตามมา
เอาเอาเอาอะไร
เนี่ย ตัวละยี่สิบบาทนะตัวละยี่สิบบาทนะขายเห็นไหมเห็นไหม เห็นเห็นนี่ได้ไหมเห็นนี่ได้ไหม ตัวละยี่สิบบาทนะฮะ ดูอะไรแยะเลยนะ นี่ นี่รองเท้านะฮะรองเท้ามือสอง แล้วก็มีพวกรองเท้าทำงานตรงนู้นเลยรองเท้าทำงานนะ นี่รองเท้าทำงาน ตรงข้างหน้านี้เป็นโซนนะนะโซนในพวกของแบบเนี่ยของ แต่งแต่งบ้านนะ นะมีซิงค์เยอะด้วยของเยอะแยะ เชิงเทียนถังแก๊สน้ำ ขายยันรถอะด้วย <laughs> ขายยันรถอะผม แบบพันเก้าเลยคันนี้ เท้าสวยนะ สวยไหมมันสกายเกอร์ มันเป็นไงบ้างที่นี่มันเป็นไงบ้างตอนนี้ครับมันเป็นไงบ้าง
ก็มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
เขื่อนก็ไม่ค่อยดีมันไม่ดียังไง ก็จะประมาณนี้ฮะคือที่นี่มันคือตลาดมือสองนะของขายเยอะแยะมากมายนะ มันก็จะไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นตลาดมือสองแต่ว่าเขาบอกว่าขายไม่ค่อยดีนะฮะผมแล้วก็ คนเงียบนะนะประมาณนั้น นี่เสื้อตัวสี่สิบบาทนะครับตรงนี้ราคาถูกมาก เฮ้ยเมื่อก่อนที่เป็นพวกขายพวก
เดินไปก่อนแล้วค่อยพูดค่ะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แล้วพอตัดออกแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเขาพูดต้องไปพากย์
เห็นไหม คือเมื่อก่อนมันจะมีพวกคอมพิวเตอร์มาขายนะแต่ไม่ค่อยมีเลยวะ ไปดูตรงนี้อย่างไรป่ะไปเดินเข้าไปกัน ตอนนี้ก็ถือว่า <laughs> ไม่คงไม่ค้าหายเหมือนกันเนาะเนาะไม่ใช่ว่าเยอะนะเนี่ย เมื่อกี้พ่อค้าแม่ค้าพูดถึงเรื่องเป๋าตังค์นะครับผม ต้องดูว่าสำหรับเป๋าตังค์เป็นยังไง ก็นะครับผมสำหรับคลิปมาเยี่ยมชมตลาดควายนะฮะ เป็นตลาดมือสองที่ของเยอะสุดในพัทยานะของถูกของมือสองเยอะแยะมากมายนะฮะก็ ที่นี่ก็จะมีพวกไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าของใช้มือสองของตกแต่งบ้านนะอะไรเต็มเต็มหมดของโกงของกินเนาะมีพระเครื่องก็มี ก็จากที่ผมสอบถามพ่อค้าเมื่อสักครู่นี้ครับเขาบอกว่าลูกค้าก็น้อยลงนะตอนนั้นไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ ก็อย่างที่อย่างที่เห็นในภาพไปครับว่าเป็นยังไงนะสภาพ ใครที่อยากให้ผมไปถ่ายที่ไหนต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมเคนจาก Channel Ken Bluesman ครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดินมา ลองรถลองรถ ครับ ขอบคุณครับ